สวัสดีครับพบกับอู่มงคลชัยการช่างนะครับ วันนี้นะครับก็ขอเสนอรถ HINO นะครับ FC 9J Dominator 500 นะครับ จากค่าย HINO นะฮะ และคันที่จอดข้างๆนะครับ จากค่าย ISUZU FRR 210 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชม รถจากค่าย HINO ก่อนนะครับ ว่าต่อรถจากอู่มงคลชัยไปแล้ว รูปร่างตัวถังเป็นยังไงบ้างนะฮะ มีไฟหัวเก๋งนะครับ ใส่ไฟ6ดวงนะฮะ ตัวถังนะครับรถดัม ขนาด 4 เมตรนะครับ กว้างนอก2 เมตร 20นะครับ ฝาทึบ60 เซนคอกรั้ว2ไม้แบบถอดได้นะครับ อันนี้เป็นกระบอก 8 ตันเล็กนะครับ สามารถบรรทุกได้ถึง 9 ตันนะครับสำหรับกระบอกรุ่นนี้นะฮะ เราชมตัวถังนะครับ ชุดไฟ LED นะครับ ทั้งหมดเลย สำหรับฝาท้ายนะครับ เป็นฝาท้าย2ตอนนะครับ มีเหล็กรางรถไฟ2เส้นครับ มีตัวดันแมคโครนะครับ ยางมงคลอู่มงคลชัยการช่างนะครับใส่ยางอะไหล่คันนี้ก็พร้อมที่จะปล่อยออกแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูการขึ้นลงดัมของคันนี้ก่อนนะครับ องศาในการยกเท่ากันนะครับ เซตไว้ที่ 50 องศานะครับ ยกสูงเทเกี้ยงแน่นอน นี่นะฮะ ในส่วนของตัวกระบอกนะครับ แกนกลางมีขนาด 70 มิลนะครับ ความโต อีกสักรอบนึงนะครับขึ้นลง นี่นะฮะ สำหรับลูกค้าที่สนใจค่ายรถ HINO นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคันต่อไปเราจะมาดู ISUZU FRR นะครับจากค่ายรถของ ISUZU นะครับ เดี๋ยวมาชมเลยครับ ต่อไปพบกับค่าย ISUZU นะครับ FRR 210 นะครับ คันนี้น่าจะเป็นเฟืองช้านะครับ ดูไฟหัวเก่งนะครับ6ดวงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ เป็นแฟนคลับของค่าย ISUZU นะครับสามารถ ติดต่อได้เลยนะครับผมจะลง เบอร์โทรของค่าย ISUZU ไว้ให้นะครับที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ4 เมตรนะครับ แต่ความกว้างนอกจะอยู่ที่2 เมตร 30นะครับคอกรั้ว2ไม้แบบถอดได้นะครับฝาข้างทึบสูง60 เซน นี้นะครับเดี๋ยว เข้าไปชมงานกันนะครับ ชุดไฟ LED ทั้งคันนะครับ กันชนข้างอู่มงคลชัยการช่าง ISUZU ถังน้ำมันไว้ด้านนอกนะครับ ฝาท้าย2ตอนเหมือนกันนะครับ มีตัวดันท้ายมีเหล็กรางรถไฟนะครับ ISUZU เป็นหูช้างคู่นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับอยากต่อเติมตรงไหนสามารถแจ้งที่ศูนย์แจ้งที่อู่ได้เลยนะครับ คันนี้ก็พร้อมออกพร้อมใช้งานแล้วนะครับ มาดูตอนขึ้นดัมกันนะครับ เดี๋ยวชมกระบอกดำนะครับรุ่นเดียวกันนะครับ8 ตันเล็กนะครับ องศาในการยก50องศาเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาชมการขึ้นลงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบผลงานของอู่มงคลชัยการช่างนะครับขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามอู่มงคลชัยการช่างด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ ติดต่อนะครับไว้ที่ด้านล่างนะครับ สามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับขอบคุณครับ